อนที่ weigh in หน่อยครับโอ้โหใส่กันครับแองเคลโดนเหมือนกันครับเตะซ้ายไปครับหวดแข้งซ้ายคืนแล้วก็ลงโทษครับเตะมาเกี่ยวแล้วต่อยคืนครับ
โอ้อังเคลเนี่ยเดินจริงครับโอ้โดนหมัดแล้วครับ
ครับบุลักต่อยหลวงลำตัวครับ
ซ้าย โอ้โหดูฮะ โอ้เริ่มจะโดนครับแม่ทางด้าน
ถีบไปก่อนกระโดดดูแค่ครับแม่นึกว่าได้ดูครับคะแนนออกมาดิไม่เอกฉันท์นะครับ เสียงส่วนใหญ่
คอย ออกให้พะวงด้วยครับเอาละครับฮุกซ้ายนะครับโดนแค่
ไล่ไล่ไม่จนครับโดน
ก็ต้องเดินเข้าหามีความพยายามหุ้ยดีครับ
ซ้ายอีกทีครับหลุดแล้วก็แข้งขวาเอาฮุกซ้ายโอ้โหหล่นเลยครับนี่ครับขอทีเดียวครับโอ้โหโดนนับเลยครับเดียวครับแองเคลขอทีเดียวครับ ตอนนี้ประสบความสำเร็จแล้วครับบูลักต้องมานี่ก็สิบแปดแล้วครับโอ้ยดูครับแตกหรือเปล่าครับ บูลักแตกหรือเปล่าครับโดนศอกครับโดนศอกอีกแล้วครับตอนนี้นี่แองเคลนำทุกเสียงเลยครับโอ้โหโดนศอกครับศอกกลับครับจากแองเคลครับเหมือนตอนที่ weigh in หน่อยครับโอ้โหใส่กันครับแองเคลโดนเหมือนกันครับ
โอ้โหดูครับจังหวะรัวอ้าวแม่ก็มีอาการนะครับมีอาการครับตอนนี้บูลักรัวเข้าไปครับโอ้โหมาครับแล้วถ้าเกิดว่าแบบนี้
โอ้ยดูครับโอ้ยนี่ครับมาแล้วยังเหลือเวลาเยอะเลยครับ เกือบสองนาทีได้ครับเกือบสองนาทีครับ ไล่ทุบอย่างเดียวครับตอนนี้ครับมีเท่าไหร่ใส่หมดก่อนครับแองเคลศอกคืนอะต่อยครับจริงๆบูลักนี่ก็แตกนะครับใต้ตาขวาครับโหนกแก้มขวาครับแต่ก็ยังไม่สนครับต่อยครับ ต่อยครับต่อยครับลำตัวลำตัวครับเอาอยู่เฉยอยู่เฉยเหมือนกันครับ แองเคลโดนเข้าไปแล้วนิ่มเหมือนกันครับต่อยครับต่อยครับบูลัก ทุบเข้าไปเอาโดนคืน
โอ้โหดูครับแม่คู่นี้มันแล้วครับสมกับที่รอคอยครับเมื่อวานนี้นี่ฮึดกันไปแล้วเอาต่อยต่อครับโอ้ตอนนี้นี่ไล่สี่มุมเลยครับบูลักแม่แกก็ไม่สนอาวุธอื่นแล้วครับต่อยอย่างเดียวครับล่างสลับบนล่างสลับบนครับแม่โอ้ทางด้านอังเคลก็จะบวกศอกนะครับโอ้แต่โดนเยอะจริงๆครับยกค่อนข้างจะมีผลเลยนะครับ เอาครับรัวต่อครับเวลายังอีกเพียบครับ โอ้เอาโดนอีกโดนอีกเอาตอนนี้นี่เหมือนจะฟื้นมาหน่อยครับช่วงปลายครับอังเคลตั้งศอกมาโอ้โดนหมัดแม่จะหมุนครับไม่เอกฉันท์แล้วครับแบบนี้ แล้วก็ ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด นะครับ คะแนนไม่เป็นเอกฉันท์ครับแต่ดูว่าจะชูไปที่มุมไหนครับคนหนึงได้นับอีกคนหนึงโดนตัดแต้มนะครับ ไปที่มุมน้ำเงินครับโอ้โหบูลักปอยราซนะครับ โอ้พลิกสถานการณ์จากที่โดนนับในยกที่สองครับ